สวัสดีครับผมอาจารย์สุวิทย์ ชูจินดาครับ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับกับช่วยช่างชี้แนะโดย BlueScope วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการติดตั้งครอบชนผนังไม้แนวระนาบหลายๆ ครั้งนะครับที่ช่างให้โรงรีดพับโดยไม่มีบ่าช่างก็จะไปแปะไว้เฉยๆอย่างนี้แล้วก็ยิงซิลิโคนอย่างนี้ก็ ไม่แนะนำช่วยได้ระดับหนึ่งแต่พอนานๆเข้าเนี่ยซิลิโคนอาจจะหมดอายุน้ำก็อาจจะซึมเข้าไป ในซอกนี้ได้ทีนี้เรามาดูในการติดตั้งที่ถูกต้องว่าติดตั้งยังไงการติดตั้งเนี่ยเริ่มตั้งแต่เราออกแบบ ไอตัว flashing นี้แล้วเนื่องจากแนวไม้เนี่ย มันขนานไปกับผืนหลังคาเพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบเนี่ยมันต้องสอดเข้าไปใต้บังใบนี้ถูกต้องไหมครับทีเนี้ยปัญหามันคือ เนื่องจากหน้างานจริงเนี่ยเนื่องจากบ้านนี้เป็นบ้านต่อเติมใหม่เพราะนั้นมันจะมีแนวของสกรูหรือแนวของตะปูอยู่ที่ตรงหรือลูกตั้งข้างในอยู่ถ้าเราออกแบบหน้านี้สูงเกินเนี่ยเวลาเราเสียบเข้าไปใต้บังใบเนี่ยมันอาจจะไปชนหัวสกรูหรือชนตะปูได้เพราะนั้นเราต้องมาสังเกตว่าแนวตะปูหรือแนวสกรูเนี่ยมันสูงจากขอบบังใบเนี่ยขึ้นมากี่เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม นี่มันก็จะขึ้นไป สอดอยู่ใต้บังใบชิ้นที่2เหมือนกันมันจะไม่ไปชนแนวสกรูเดิมความ สูงเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับแนวสกรู จากขอบด้านล่างนี้ขึ้นมาสัก 2-3 เซนก็ได้แค่ป้องกันน้ำไม่ให้มันไหลย้อนเข้าไปแค่นั้นเองเสียบเข้าไปใครถนัดเสียบแบบนี้ ก็ได้ นะครับหรือถ้ามีพื้นที่เพียงพอจะเสียบจากทางด้านนี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดของช่างหรือ ตามสถานการณ์หน้างานนะครับนี่ปึ๊บ ให้เสมอกับครอบข้างนะครับดึงออกมา ดึงออกมานี่ ดึงออกมาจับฉากตรงนี้นะครับจับฉากตรงนี้หลังจากนั้นก็ ยิงล็อกได้เลยนะครับส่วนที่เหลือก็เอาแผ่นที่รออยู่มาต่อจนเสร็จหลังจากนั้นแล้วค่อยมาตัดบากเหมือนเดิม นะครับถ้าใครอยากจะดูคลิปตัดบากอันนี้ก็ให้กลับไปดู คลิปเก่าๆนะครับตามลิงก์นี้ได้เลยพอติดตั้งเสร็จหาระยะห่างทั้งด้านหัวและด้านท้ายล็อกให้แน่นยิงสกรูทุกๆหลังลอนสกรูที่มายิงหลังลอนแนะนำให้ใช้สกรู ลูกดูดสำหรับยิงครอบหรือยิง flashing ระยะห่างของขอบสกรูก็อย่าให้หลุดขอบตัดเน้นย้ำอีกทีนะครับสกรูเนี่ยต้องใช้ให้ถูกชนิดถ้าเราเอาสกรูยิงผนังมายิงครอบอาจจะทำให้เกิดการรั่วซึมหรือหลุดได้หลังจาก ยิงสกรูเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดทุกครั้งเศษจากการเจาะการตัดที่อยู่บนหลังคาเพื่อป้องกันสนิมทำความสะอาดทันทีหลังจากเสร็จงาน นี่สำหรับตัวอย่าง งานติดตั้งครอบชนผนังไม้ที่แนวระนาบเดียวกับหลังคา แล้วถ้าใครอยากจะเห็นแนวหลังคาลาดเอียงหรือทรงจั่วที่องศาไม่ขนานไปกับผนังไม้ให้กลับไปดูคลิปเก่าตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหน หรืออยากจะถามตรงไหน ให้กดคอมเมนต์และก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยขอบคุณครับ